สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป๊อปปี้นะคะจะมาแนะนำการทานทุเรียนย่างบ้านขุนคีรีกันนะคะทุเรียนย่างบ้านขุนคีรีนะคะก็คือเป็นทุเรียนที่นำมากวนนะคะแล้วก็นำมาย่างและห่อใบกาบหมากค่ะใบกาบหมากแบบนี้ค่ะห่อใบกาบหมากแล้วย่างรับรองค่ะว่ารสชาติอร่อยแน่นอนนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูนะคะว่าทานกันยังไง นี่นะคะ การทานง่ายๆมากเลยค่ะก็คือนะคะตอนแรกเราหักหัวตรงนี้นะคะดึงลงมาแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราก็หักในส่วนท้ายตรงนี้ค่ะปึ๊บเนี่ยค่ะ ดึงนะคะมันอาจจะมีเชือกนะคะตรงนี้ที่มันรัดนิดนึงนะคะทีนี้เราสามารถดึงออกได้ง่ายค่ะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราก็แกะได้เลยค่ะ นี่นะคะแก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 ะออกมาอ่า นี่ค่ะจะได้ทุเรียนกวนย่างแบบนี้ค่ะทุเรียนกวนย่างนะคะสิบหกชิ้นค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะป๊อปปี้รับประกันความอร่อยแน่นอนค่ะอย่าลืมมาซื้อทานกันนะคะ